มื้อนี้มาตามความฝันแม่ตุ๋ย เมื่อคืนนี้อธิษฐานว่าบ่มีเงินสิได้ไปธุระเลี้ยงศาลก็เลยอธิษฐานบอกยายมาให้เข้าฝันว่าบ่มีเงินค่าเหมารถ ลูกหลานทุกข์ยากหลายยายเอ้ยมาเข้าฝันบอกเลขลาวแหน่ว่าซั่นเมื่อคืนก็เลยมาฝันฝันว่าได้ไปอาบน้ำเฮียนนั่นได้พรฝันว่าได้ไปอาบน้ำเฮียนได้พรจะไปตัวใดบ้านเลขที่แบบใดลองมาติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเลยกลับมาตามในทางของแม่ตุ๋ยนะครับ เป็นฝันที่สองในวันนี้ รู้สึกว่าฝันนี่ฝันดีฝันมั่นใจก็ฝันแรกอีกเนาะ
ค่ะ
ฝันแรกเนี่ยฝันไปเลยน้ำเสื่อนวะ
ฝันในโรงเรียนน้ำ
แม่ตุ๋ยกับตีสิบสี่
ซื่อๆ สี่สิบสี่
สี่สิบเอ็ดแล้วเนาะนะครับ อายุแม่ตุ๋ยกับห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
เกิดพศสองห้าศูนย์เก้านะครับก็เป็นฝันแรกของแม่ตุ๋ยป่านนี้นะครับแม่ตุ๋ยฝันดีดีพี่น้องนะครับก็จะได้มาตามฝันสองไว้ไว้เนี่ยเพราะว่าแม่ตุ๋ยมีความจำเป็นต้องใส่เงิน
แม่น
ลูกชายต้องไปธุระไปเกี่ยวกับศาลเนาะ
อ่า
ก็เลยอธิษฐานว่า
อธิษฐานว่า โอ้ยายคือบ่มีเงินคักแต่อั่นใกล้สิได้ไปอั่นธุระไปศาลไปหยังค่าเหมารถก็บ่มีเงินยายมาเข้าฝัน บอกเลขลาวแหน่เป็นหยังมื้ออื่นเลขลาวสิออกก็เลยว่า
อืมขอเลขเล่าเลยเห็นบ่
แม่นก็เลยมาฝันจั่งซี้ล่ะคืน
เพราะว่าให้เป็นเลขไทยมันก็บ่ทันเวลาเนาะ
แม่น
เฮาก็
อธิษฐานเลข
ขอเล่าเลยนะครับก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ
ให้ ออกถูกเลขลาวแหน่มื้ออื่นเลขลาวสิออกก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยมาฝันเมื่อคืน
อืม แต่ว่ากับบ่แน่อาจจะออกไทยคือกันก็ได้คือกันนะครับ
ก็ก็บ่แน่เนาะจักมันสิไปไทยไปลาว
เพราะว่ามันเคยเป็นฝันลักษณะเก่าแม่นบ่
ฝันลักษณะเก่านั่นล่ะ
ที่เคยถือว่า
คล้ายๆว่า
สุเทียเนาะ
คล้ายๆว่ากำลังสิออกมาอาบน้ำเหลียวเบิ่งคนอยู่ในบ้านหลัง ที่ว่าเคยฝันนั่นเห็นคน เห็นคนนอนเต็มอยู่มีทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่นอนอยู่เดินเรือนเพิ่นนั่นล่ะบัดนี้เจ้าของก็เลยสิออกมาอาบน้ำจั่งซี้ล่ะในความฝันย่างออกมาหาอาบน้ำจั่งซี้แหม
เพิ่นใส่ใส่ศีลมาหรือใส่แบบใด
ฝัน ก็ผ้าเช็ดตัวสิมาหาอาบน้ำนี่ล่ะเอ้อคือเราสิมาเข้าห้องน้ำมาเตรียมตัวสิอาบน้ำจั่งซี้แหม
อ๋อใส่ ครับครับ ว่าไงนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาเนาะ
กำลังสิมาอาบน้ำ
แต่ว่าแม่นบ้านเจ้าของบ่ออกไปเลี้ยวไป
บ้าน บ้านไอ้พรหลังนี้ล่ะหลังที่ว่าเคยฝัน
คือ ออกมาน่ะเลี้ยวไปเห็นบ้านเขาเจ้าบ่
บ่ออกมาจากในบ้านเขาแหม
อ๋อในบ้านเขาเลย
ไปอยู่หั้นแหมในความฝันเออ
โอ้โอ้อยู่หันเนาะ บ่แม่นบ้านเจ้าของ
อยู่หั้นเลยเดะในความฝันบ่แน่
เป็นบ้านอันแม่นาพรบ่
แม่นสิออกมาอาบน้ำอาบอยู่เรือนเขานั่นล่ะย่างออกมาจากในเรือน
อืม คนหลายหลายบ่ครับ
คล้ายๆว่าไปพักอยู่หั้นคนนอนหลายหลายอยู่ทั้งทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่นอนอยู่ในเดินเรือนนั่นแหม
อื ม
เดี๋ยวเบิ่ง
คือเป็นบุญบ่
เป็นเป็นนอน ก็จักเป็นหยังแต่ว่าเดี๋ยวไปเห็นเด็กน้อยนอนทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อย
มันนั่งหลายเนาะ
ทั้งเมียทั้งลูกหลายๆแหมเป็นพากันนอนพักนอนหยัง
ครับ
เจ้าของก็สิย่างมาอาบน้ำย่างมาจากในเรือนเขาจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวไปก็เห็นคนนอนเสียดายจั่งซี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ
อืมก็เลยไปสืบบ้านเลขที่แล้ว
ไปเบิ่งบ้านเลขที่มื้อเช้า
กับอายุเจ้าของบ้านวะ
ก็ถามบ้านเลขที่กับอายุกับพ.ศ.แค่นี้ล่ะไปถามมื้อเช้า
อืมเพราะว่าปกติแล้ว แม่ตุ๋ยฝันลักษณะเฮี้ยนโคตรเนี่ย บอกอายุเจ้าของบ้าน กับเลขที่บ้านเนาะส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ ก็มีสองอย่าง
กับพศก็เป็นไปได้นะครับก็เลย
ค่ะ
ถามมาไปแล้ว
ถามหมดแล้วไปถามมื้อเช้า
โอ้ บ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดหมู่
หมู่สาม
อืมอายุ
อายุก็สิสามสิบสองพ.ศ.
สามสิบ
เกิดก็สองห้าสามหก
สองห้าสามหกว่ะ อ๋อนี่อันนี้เขาถามเพิ่นแล้วว่ะ
ถามแล้วไปถามมื้อเช้า
โอ้เดี๋ยวสิลองลบกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหา เอฟ ซี วันว่าแม่น้องเสนาเด้อสิยัง
ไปถามเบิ่งแล้วมื้อเช้า
สิลองเอาตั้งปัจจุบันลบนะ สองห้าหกแปดลบ
แม่นบ่ ถามเจ้าของโตเขาก็บอกว่าจั่งซี้ล่ะ
สองห้า สามหก
ถูกบ่
โอ้แม่นนี่สามสองเป๊ะเลยพี่น้อง
อ่า <laughs> เพราะว่าเจ้าของ
ลบเบิ่งแล้วเนาะ บ่พลาดบ่พลาด
เจ้าของโตเขาบอกมาก็สิแม่นตั่วเขาว่าอายุสามสอง
เออ อื ม
เกิดพ.ศ. สามสิบหกเขาบอกว่า
ให้ปกติพี่ตุ้ยฝันแบบนี้เคยถือแบบใดลักษณะเนี่ย จะทำนะ
งวดผ่านงวดที่เคยฝันมันออกอายุ กับพ.ศ. เกิดเจ้าของบ้าน
ของเขาบ้านเขาเจ้าโอ้บ่ดอกเรียกบ้านวะ
แม่น
แล้วอีกต่อไปทั้งย้อนขึ้นไปอีกเด็กเคยถือเรียกบ้านก็มีกันวะ
แม่น
เราว่าไงลักษณะนี่เคยถือดูอยู่
ก็
ลักษณะว่าไปหาบ้านคนหนึ่งไหม
เลขบ้านเขาน่ะ งวดที่ผ่านมามันเป็นอันนั้นเด้มันเป็น อายุเขากับพ.ศ. เกิดออกสองอย่างเลยทั้งบนทั้งล่างอะแหม
โอ้ครับครับ
งวดที่งวดมันออกสามหกกันเด้บ่ทันโดนตัว
เออเออโอ้อันที่ว่าไปเก็บผักซีลาวนั่นวะ
บ่ผักชีลาวก็หลังหนึ่งต่างหากเด้
ก็ว่ากันว่าแม่นว่างั้น
เออหม้องผักชีลาวก็ออกคือกันบ้านในพรบ่มีแต่ฝันเกี่ยวกับอาบน้ำบ้านหลังนี้ที่ว่า
อืม ครับ
ไปเบิ่งมื้อเช้า
อืมก็แสดงว่า แม่ตุ้ยก็สิเล่นเลขบ้านกับอายุเราเลยเนาะพศเกิดเนาะ
งวดนั้นออกบนล่าง
คิดว่าสิเป็นลาวบ่มาแรกเนี่ย
ก็อธิษฐานลาวก็จักมันสิไปอันใดมันก็บ่รู้
แต่เขาก็ลองเล่าก่อนเนาะมาแรกเนาะ
อธิษฐาน ให้ยายมาบอกว่าเลขลาวนั่นล่ะเมื่อคืนก็เลยมาฝัน
อืมเอาลองลองลอง ลองเพื่อนบ้านก่อนเด้อนะครับ
ก็ลองเบิ่งจักมันสิไปใดเนาะ
อืมให้ว่าไปเพื่อนบ้านบ่มีฝันใหม่ก็ไปไทยต่อ
ลอง ลองเปิดบ้านเบิ่งก็ได้ห่ามันแม่น
ครับผม
มันก็บ่ ก็บ่รู้คือกันว่ามันสิไปหยังเนาะ
ครับ แนวอธิษฐานสั้นเนาะ
อธิษฐานจั่งว่าให้บอกเลขลาวนี่ล่ะก็เลยฝัน
ครับ
อันมันไปเลขลาวอีหลีก็แสดงว่ายายบอกแม่นเพิ่นต้องให้แม่น
มัน ให้ ครับ เพราะว่าแม่ตุ้ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นต้องใช้เงินเนาะช่วงนี้เนาะ ทางเฮาก็ เพิ่นเลยฝันดีเนาะเอาโชว์แม่ตุ้ยเฮา อ่านะครับเดี๋ยวสิเบิ่งให้ได้บ่
เห็นบ่ ทัน
อ่าย้ำไปจังได
เห็นบ่คะ
อ่าย้ำมาให้จังไดโอเค นิดนึงนิดนึงโอเคนะครับเอานะครับก็คือความฝันแม่ตุ้ยล่ะฝันว่าอาบน้ำนะต้องไปเฮียนเพื่อน
ค่ะ
บ้านนครนะครับ ไปอาบน้ำเห็นคนหลายหลายในบ้านนะทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่นะครับ บ้านเลขที่เขาเจ้าสามสิบเจ็ดหมู่สามนะครับ อายุนาพรเจ้าของบ้านคือสามสิบสองปี เกิดพศสองห้าสามหกนะครับเพิ่นว่าเคยฝันลักษณะนี้ออกทั้งอายุออกทั้งพศเกิดเนาะ กับเลขบ้านนี่ก็ตามมือเก่าเนาะนะครับแนวบริตีเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเพิ่น นั่นนะครับยังพอไหมนะเออนะครับถือว่าเพิ่นนี่เคยได้แบบนี้แหละแม่ตุ้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากมาแบ่งปันเด้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะเป็นต้องใส่เงินนะครับ ช่วงนี้ก็เลยขอเลขลาวนะครับ ก็อาจจะเป็นลาวมาแรงหรือเป็นรัฐบาลไทยก็ได้นะครับลองติดตามให้ว่ามีการการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ปกติแม่ตุ้ยเคยฝันว่าไปอาบน้ำเฮียนคนแน่ ไปเห็นเฮียนข้าเจ้าแน่สิส่วนใหญ่มักจอกเด้ไปฝันแนวนี้แม่นรถแม่ตุ้ยนี่ลักษณะ
ลองเบิ่ง
อืมคือประจำมันจะฝันแบบนี้แหละตะเก้านะนะครับ เอาให้โชคให้มานะแม่ตุ้ยเนาะครับ
ค่ะ
อืมถือว่าฝันดีครับโย ฝันลัทธิเก่าฝันแบบเก่า เคยฝันแบบนี้เคยถือ มาแล้วก็หลายเที่ยแล้ว
ค่ะ
คือจังฝันวัดพอหลอดมันแม่นบ่แม่ตุ้ย ตอนนั้นฝันวัดวัดพอหลอดแม่นหยัง
ฝันเห็นลงเล่นน้ำในโอ่งพญาหล่อน
เออมันออกออกหยังกันตอน
ออกบ้านเลขที่เพิ่น
ออกบ้านเลขที่นวะ
แม่น
ตอนนี้ละก็สิจำได้แม่ตุ้ยฝัน
ฝันแตลัดที่เกี่ยวกับน้ำ <laughs> อันนั้นล่ะฝันแบบนี้ล่ะ
เกี่ยวกับนายมันเฮียนคนหรือไหม อืมมันมันมักจะแม่นตำเลยนะครับ
ฝันว่าได้ลงเล่นน้ำในโอ่งใหญ่บ้านพญาหล่อนโอ่งใหญ่ๆนี่ล่ะโอ่งสมัยเก่าเฮาเนี่ย
เออ เจ็ดแปดแม่นบ่บ้านเลขที่นั่น
บ้านเลขที่เจ็ดแปดงวดนั้นออกอีหลี
ออกอีหลีเนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องนะครับเพิ่นฝันจังซี่ จับดีๆโลดนะครับมาค้ำอยู่ แต่ว่ามันมีปัญหาตัวว่าเพิ่นขอเลขลาวนี่ล่ะ
พอเลขลาวเมื่อคืนเลยมา ยายเลยมาเข้าฝันที่อธิษฐานให้ยายมาบอก
อืมก็ลอง ครับเพราะปกติแล้วเพิ่นจะบ่ค่อยฝันมาง่ายได้แม่ตุ้ยบ่ค่อยอธิษฐาน
แม่นบ่ค่อยฝันมักง่ายเด้
ส่วนใหญ่บ่อธิษฐานก็บ่ค่อยฝันเลยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวหันจนฮอดสิแล้วเลขออกไหมบ่ฝันไหม
จนว่าฮอดมื้อเลขออกว่าหั่น <laughs> บ่อยากฝัน
งานอยู่วันนี้ก็เลยว่าเอาแม่ตุ้ยเจ้ามีเนี่ยจะเป็นเจ้าได้ใช้เงินเจ้าก็ลองอธิษฐานติสั่นเพราะว่าเจ้าเคยได้น้ำยาอยู่ประจำอยู่ก็ลองอธิษฐานเบิ่งก็เลยแนะนำเล่าไปเนาะ แม่ตุ้ยก็เลยลองขอเมื่อคืนนี่แหละนะครับ
ค่ะ ก็เลยฝันอีหลีว่าติ
ฝันอีหลีนะครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะแนวเหลียวเห็นตัวเนาะ
อธิษฐานก็เลยมาฝันอีหลีแต่เก่าบ่ฝันมักง่ายเด้
ว่าว่าว่า
ก็เลยว่าบ่มีเงินยายเอ้ยสิไปศาลไปหยังค่าเหมารถก็บ่ทันมีอยู่ยายก็มาบอกได้เป็นหยังคือทุกข์ยากแต่ว่าซั่น
บาดนี้พอลี่
ทันมีเงินอยู่ว่าซั่น
แม่ตุ้ยอธิษฐานพอลี่กับฝันด้วยกัน
ก็เลยมาฝันจังซี่ล่ะ
แม่นบ่
พ่อใหญ่นั่นก็ว่าเพิ่นฝัน
เออนะครับก็ลองตามทั้งสองฝันเนาะมื้อนี้เนาะมีฝันพอลี่
เพิ่น
กับฝันแม่ตุ้ยเนาะ
พ่อใหญ่นั่นก็ว่าไปเที่ยวต่างประเทศติ
เออคือแม่ตุ้ยเป็นผู้ขอพอลี่กับฝันน้ำเสย
<laughs> ฝัน
เออกับเรื่องแปลกอยู่เดี๋ยวไปตามคลิปพอลี่ต่อเนาะแม่ตุ้ยเนาะมีสอง
ค่ะ
มีสองคลิปเนาะคลิปพอลี่กับคลิปแม่ตุ้ยฝันขึ้นเดียวกันนะครับเพราะว่าแม่ตุ้ยอธิษฐานขอเลขลาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่เนี่ยอาจจะออกของสามีหรือออกภรรยาก็ได้
ค่ะ
ก็ลองเข้าไปชมทั้งสองคลิปไปละเพื่อว่าเป็นการพลาดโอกาสดีๆของ งวดนี้เนาะหรือวัน
ค่ะ
นี่แหละ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
เรียกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเนาะ
มื้อแลงตำลาว
เอามาแรกตามล่าเนาะเอาโชว์พี่น้องนะครับ
ค่ะ เห็นบ่
ลงนิดนึงลงอ่า
เห็นบ่
อ่าพอมาแม่ตุ๋ยนะครับ เอาก็สรุปนะครับว่าวันนี้แม่ตุ๋ยฝันว่าได้ไปอาบน้ำบ้านข้าเจ้านะครับย่างออกจากบ้านข้าเจ้ามานะครับเป็นบ้านนาพรเด้อนะครับบ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดหมู่สามเด้อนะครับอายุเพิ่นสามสิบสองปีเกิดพศสองห้าสามหกนะครับตามไปครบวัตถุตัวแล้วเด้อนะครับสำหรับแนวทางของแม่ตุ๋ยในวันนี้ใครโชว์ให้มานเด้อนะครับเอาเลยกับแม่ตุ๋ยก็นำเสนอแนวทางความฝันดีๆของแม่ตุ๋ยแม่ตุ๋ยเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อนะครับแต่สิเห็นดูจังน้อยช่วงนี้เพราะว่าแม่ตุ๋ยเฮ็ดช่องของแล้วเนาะ ก็เลย
ค่ะ
บางที่บ่ได้คลิปปืนก็ต้องแม่ตุ๋ยเราแทนคือได้คลิปเขาเจ้ามาแต่ว่า เจ้าของเขาบ่ให้บ่เว้าให้ก็ต้องแม่ตุ๋ยมาเว้าแทน
ของเขาบ่ออก เขาบ่ออกกล้อง
ก็แม่ตุ๋ยเว้าแทน
ค่ะ
เอฟ ซี ก็เลยเขาจะแม่ตุ๋ยก็ฝันหลายฝันหลายคลิปแต่ว่าแม่นเด้อนะครับ
บ่ได้ฝันหลายเด้อว่า
เออฝันของก็คือฝันของ
ค่ะ
ให้ฝันได้ฝันแทนก็สิเขียนคำว่าแทนให้เนาะบัดหลังเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ
ค่ะ
ให้โชคให้มันในมื้อแรกกันเด้อครับ เอฟ ซี นะครับให้จังใดก็ตามไทยต่อกันได้กันนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมความฝันของแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าฝันดีฝันละทีเก่าเลยนะครับ
ค่ะ
ห้วย ให้แม่ข่อยก็ป้อมใส่จังหน่อยละเออเพราะว่าเราได้ฝันเนี่ยนะ
ลองเบิ่งตัวจักมันสิเป็นจั่ง
เราต้องไปตุ๋ยหาเจ้าได้เงินใส่เลีย
หามันมีดวงเนาะ
หา เอฟ ซี ช่วงมันก็อย่าลืมแม่ตุ๋ยเด้อนะครับกำลังมีธุระใส่เงินนะครับเป็นเรื่องปัญหาเรื่องลูกไส้นะครับขอขอ เอฟ ซี โชว์มันสุขคนสวัสดีครับ
ค่ะ